เขาบอกว่าความเร็วสูงสุดของเราเนี่ยถูกจำกัดที่
อืม
10 เมกะบิต แต่
<laughs>
ไม่ได้แปลว่าของเราเนี่ยจะใช้ได้เร็ว 10 เมกะบิตตลอดเวลา
นี้ Fact4U นะครับ เรามีคำถามเข้ามาครับพี่ก็คำถามประมาณนี้ครับพี่ก็คือว่าเขามีหลาน2คนนะครับ แล้วทีเนี้ยเจ้าตัวเขาเนี่ยนะครับ ก็คือทำงานแบบ work from home ด้วยอยู่ที่บ้านนะครับ มีหลาน2คนก็คือ ต้องเรียนออนไลน์พร้อมกับเขาไปด้วยในขณะที่เขา work from home ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการที่จะ ไม่จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์แต่ว่าทำการแชร์ hotspot จากมือถือนะฮะอันนี้คำถามก็คือ เขาเนี่ยบอกว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยมันไม่ลด speed เลยนะ 10 เมกะบิต per second นะครับเขาถามว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับ แล้วไอ้การแชร์ node นะครับ แบบคือเขาไปอ่านเจอมาว่าบอร์ดแบนด์มันมีการแชร์ node เนาะมันก็เลยจะมีการลด speed ไม่เชิงลด speed มีการแชร์กันใช้ แล้วมือถือแบบเนี้ยมันจะมีการแชร์ node เหมือนกับบอร์ดแบนด์หรือเปล่า
โอเค
นะครับผม
เรากำลังพูดถึงคอขวด ใช่ไหมฮะ ถูกไหมเรากำลังกังวลว่า
ครับ
10 เมกะบิตมันจะเป็นคอขวดสำหรับการใช้งานของ เด็ก2คนที่จะเรียนออนไลน์แล้วก็มีผู้ใหญ่ในบ้านใช้เน็ตด้วยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ คอขวดเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่า มือถือเครื่องนี้แล้ว4คน4เครื่องรุมกันใช้นี่1ประเด็นละ แล้วก็
อืม
เราก็กังวลว่าโหนดก็คือไอ้เจ้าเสาสัญญาณเนี่ยนะครับกับคนทั่วพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณครอบคลุมของเสาสัญญาณเนี่ยมาลุมกันใช้เสาสัญญาณตัวเนี้ย
ครับ
แล้วมันจะพอไหมถ้าเทียบกับไฟเบอร์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
นะนี่ภาพชัดประเด็นคืออย่างนี้ คอขวดที่มองไม่เห็นเนี่ยคือความถี่นั่นคือคำตอบ โหนดเนี่ย
ครับผม
เรารุมกันใช้สัก100 คน 1,000 คน 5,000 คน 5,000 เครื่องเรียกงี้ดีกว่านะครับ โหนดเนี่ยมันมีความสามารถที่ ผู้ให้บริการจะลงทุนเพิ่มลาก fiber optic เข้าไปเพิ่มอุปกรณ์ในตัว node ลากไฟฟ้าเข้าไปเพิ่มมีแบตเตอรี่สำรองอะไรเขาลงทุนได้หมดนะฮะเพราะฉะนั้นที่
ครับ
node เนี่ย เรียกได้ว่าจะเร็วถึงขนาด เร็วเท่าที่ตังหมดอ่ะ <laughs> มีเงินเท่าไหร่ฟาดลงไปใน node เร็วได้ครับนะฮะ
โอ้ครับผม
ดังนั้นคอขวดที่ node เนี่ยเป็นเรื่องไกลมากนะครับแล้วถ้าเกิดมันคอขวดวันหนึ่งเขาก็แสดงว่าลูกค้าเขาเยอะเขาก็ลงตังเพิ่ม
ก็เพิ่มอ๋อโอเคลงทุนเพิ่มครับผม
แต่สิ่งที่เขาเพิ่มไม่ได้เนี่ยคือความถี่ช่องความถี่นะฮะ
ครับ
ช่องความถี่ที่ประมูลมาเนี่ยก็คือเราเรียกว่าสเปกตรัมนะฮะสเปกตรัมเนี่ยซอยย่อยๆอันนี้เอาแบบไม่ต้องพูดถึงทฤษฎีเรื่อง modulation นะ ซอยย่อยๆในหนึ่งความถี่ย่อยเนี่ย อันเนี้ยรุมกันใช้หลายเครื่อง และแต่ละเครื่องคือแต่ละ
อืม
subscriber เนี่ย ก็ไปแชร์ใช้เน็ตในบ้านตัวเองอีก
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ยหนึ่งช่องความถี่ย่อยเนี่ยถ้าเทียบกับฝั่งไฟเบอร์นะครับ เทียบเท่ากับสายไฟเบอร์เส้นหนึ่ง สายไฟเบอร์เส้นหนึ่งเนี่ยเราลากเข้าบ้านเนี่ยเราใช้กัน
อืม
4-5 เครื่องในบ้านเราใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นช่องความถี่หนึ่งออกมาจากเสาตรงกลางเนี่ย มันไม่ได้ใช้เฉพาะบ้านเรานะ
อืม
มือถือทุกคนน่ะที่อยู่ภายในช่องความถี่นั้น ช่องความถี่เดียวกับเราอ่ะ กำลังใช้ bandwidth ในช่องความถี่นั้นร่วมกับเรา พร้อมกัน
ครับผมอืมครับ
นะฮะ คราวนี้พอเทียบอย่างนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วโอ้ถ้าสายไฟเบอร์เราใช้บ้านเดียวแต่ถ้าเป็นช่องความถี่มันใช้หลายบ้าน
อืม ครับ
เห็นคอขวดใช่ไหมไอ้นี่แหละคือคอขวด คอขวดตัวจริงอยู่ที่นี่ นะฮะคราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้จำกัดเลย10เมกะบิต มันเป็นไปไม่ได้ครับที่เขาจะสำรอง bandwidth ของช่องความถี่ให้เราแต่เพียงผู้เดียว10เมกะบิต
อืมครับผม
เขาบอกว่าเขาจำกัดสูงสุดของเราเนี่ยที่10เมกะบิต ไม่ได้แปลว่าเขาการันตีว่าเราจะได้10เมกะบิตอย่างสม่ำเสมอ
อ๋อโอเค
กลับกันนะเข้าใจกลับกันนะ
ครับครับ
นะครับดังนั้น
ความหมายคือความเร็วสูงสุดใช่ไหมฮะ
ใช่เขาบอกว่าความเร็วสูงสุดของเราเนี่ยถูกจำกัดที่10เมกะบิต
อืม
แต่
<chuckles> ครับ
ไม่ได้แปลว่าของเราเนี่ยจะใช้ได้เร็ว10เมกะบิตตลอดเวลา
ครับผม
นะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเข้าใจภาพนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าช่องความถี่ย่อยหนึ่งช่องเนี่ยใช้กันหลายคนเนี่ย เราจำกัดเราระบุจำนวนคนที่ร่วมกันใช้ช่องความถี่ไม่ได้เลย
อืมครับ
เทียบกับไฟเบอร์เนี่ยลากหนึ่งเส้นมาที่บ้านเราไอ้ไฟเบอร์เนี่ย มันใช้กันเฉพาะเครื่องในบ้านเรานะฮะ ตามหลักการทาง network เราเรียกไอ้สองอย่างนี้ทั้งไฟเบอร์และช่องความถี่เรียกว่า medium นะฮะ
ครับ
ดังนั้นคำถามนี้ก็เลยจะตอบว่าคอขวดไม่ได้อยู่ที่ node คอขวดอยู่ที่ medium นะฮะ medium แบบไฟเบอร์มันเขาเรียกว่า
ครับ
dedicate medium คือ medium ที่จัดสรรให้เลยนะครับ
ครับ
ไอ้ medium ที่เป็นช่องความถี่ย่อยเราเรียกว่า share medium ก็คือแชร์ใช้แบบไม่ใช่เราคนเดียวไม่ใช่เฉพาะเครื่องในบ้านเรา
ครับผม ครับ
นะครับ ซ้ำกว่านั้นยังมีเหตุการณ์นี้อีกก็คือ ปกติ เราใช้สายไฟเบอร์เนี่ยก็อาจจะมีบางโอกาสที่ node ล่ม พอ node ล่มปุ๊บคนก็จะแห่มาใช้เน็ตสำรองก็คือทุกคนก็จะงัดมือถือมาใช้และณจุดนั้นนะครับ
ครับ
medium นี้ก็จะโหลดหนักเข้าไปอีก
โอเค
นะฮะ
ครับ
<laughs> ดังนั้นโอกาสที่คอขวดจะเกิดกับ ทาง mobile network อะสูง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 กว่า dedicated medium อย่างไฟเบอร์นะครับ
อืมครับ
ดังนั้นพอโอกาสเนี้ยบอกว่าเรียนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ มันก็เลย ใช้ตอน mobile ดีกว่าครับนะฮะถ้าเกิดเราอยู่ประจำสถานที่ ลากสายอินเทอร์เน็ตได้ลากสายอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ อืมโอเคโอเคก็แปลว่าถ้าสมมุติว่าช่วงนั้นมีโควิดระบาดหนักมากยิ่งขึ้นคน
เออ
work from home มากยิ่งขึ้นก็ยิ่งแชร์กันหนักเข้าไปกว่าเดิมใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเข้าใจถูกต้อง
อืม อืมโอเคโอเคอย่างนี้ถามเล่นๆถ้ากรณีแบบนี้ พี่วุฒิว่าสี่คนเนี่ยก็คือ คุณน้าของเขาแฟนคุณน้าเด็กอีกสองคนมันพอไหมพี่ถามเล่นๆก่อน <laughs> เอาตามภาพ
มันก็จะเป็นอย่างนี้บน mobile network นะบน mobile network มันพอไหม
ครับ
มันมีโอกาสจะไม่พอเรียกอย่างนี้ดีกว่า ผมให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ
มีโอกาสไม่พอ อ่าครับ
เพราะถ้าเกิดบอกว่าพอเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับเราค้นหาข้อมูลบน Google อ่ะ
ครับผม
แล้วเราค้นหาว่าผีมีจริงไหม มันมีข้อมูลอยู่ 99 ข้อมูลบอกว่าผีไม่มีจริง แต่เราเลือกที่จะเชื่อหนึ่งข้อมูลว่าผีมีจริง
ครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมบอกว่าพอ <laughs> ผมขอเลือกที่จะตอบว่ามันมีโอกาสสูงมากที่จะไม่พอ
ครับผมและครับผม
แต่มันมีโอกาสที่จะพอในบางช่วงเวลา
อ๋อโอเคถ้าช่วงเวลาไหนพีคพีคคนใช้มือถือเยอะ แชร์กันเยอะก็น่าจะมีโอกาสไม่พอ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
<laughs> ครับผม
นี่เป็นปัญหาคลาสสิกอ่ะก็คือผู้ใช้บอกว่าก็คือหลานๆเนี่ยบอกว่าเนี่ยตอนใช้อ่ะมันกระตุกอ่ะมันไม่เห็นดีเลย
ครับ
เนาะ
ครับ
คราวนี้ผู้ใหญ่หันมาไหนไหนไม่เห็นดีอ่ะไม่เห็นมีปัญหานี่
ผมว่ามันน่าจะเกิดกรณีแบบนี้
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นแค่มันไม่ดีมันก็เป็นเหตุผลมากพอแล้วที่จะให้ไปใช้สาย
<laughs> ครับ
สายเลยอ่ะเนาะ
ใช้ไฟเบอร์ดีกว่านะครับเคสนี้ <laughs> ก็ครับผมขอบคุณพี่วุฒิมากครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มีคำถามนะครับสามารถถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคำถามของท่านนะครับถูกนำมาออกอากาศนะถูกนำมาตอบโดยพี่วุฒิเนี่ยนะครับก็เราจะมีรางวัลของทาง
อืมครับ
Optimus เนี่ยมอบให้ด้วยนะครับผม